D-Contact อาหารเสริมสำหรับดวงตา เพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวัน ยืดระยะเวลาดวงตาของคุณไปอีกนานเท่านาน
นอกจากการอ่านหนังสือ การอยู่หน้าจอโน้ตบุ๊กหน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็จะอยู่กับคอมพิวเตอร์ติดตัวอย่างนี้แหละฮะก็คือมือถือใช้สายตามากๆ อ่านหนังสือมากๆ คิดงานมากๆ ปรากฏว่าสายตาเราล้า จนมาได้ทาน D-Contact ตรงนี้ ที่เพื่อนแนะนำจึงได้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น มันดีกว่าเดิมเยอะเลย สายตาเราดีขึ้นกว่าเดิม วันนี้ผมสายตาดีเพราะ D-Contact จริงๆครับ
ผมบุญเหลือสิงห์เจริญ เริ่มแรกจริงๆนะมันตามันขยิกขยิกเหมือนกับเราขยิกตาทั่วๆไป หมอก็บอกว่ามันเป็นโรคใบหน้ากระตุกครึ่งซีก มันกังวลนะฮะ คือเพราะว่าเวลาเราขับรถขับอะไรไปเนี่ย มันทำให้สภาพการมองเห็น เวลาเป็นหนักๆเข้ามามันตามันจะหลีลงข้างหนึ่ง แล้วการมองเห็นในการขับรถเนี่ยแทบจะไม่กล้าขับเลย กลัวเกิดอุบัติเหตุ แต่หลังจากเพื่อนบ้านเนี่ยข้างบ้านเนี่ยเขาก็มาแนะนำให้ผมก็เลยลองติดต่อซื้อมาทานดู อันแรกก็ซื้อมาสองสองกล่องนะฮะ ก็ทานเออมันการกระตุกนี่มันน้อยลง กระตุกน้อยลงแล้วก็กระตุกเบา แทบจะถ้าถ้าไม่ได้สังเกตมันก็จะไม่รู้ ผู้ที่มีอาการโรคกระตุกตามสายตาเนี่ยเป็นมาหลายปีและรักษาไม่หาย ให้มารับประทาน D-Contact ดู ตามที่ผมได้รับทานแล้วอาการมันดีขึ้น
ครับผมกำนันใหม่กลั่นประเสริฐเป็นกำนันตำบลเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับผมก็ลองกินยาไปหาหมอลองกินยามาหลายหลายชนิดหลายอย่างแล้วที่ว่าเขาบอกว่ากินแล้วสายตาจะดีอะไรก็มันก็ไม่ดีขึ้นนะฮะพอดีมาเจอ D-Contact เนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยตาเป็นต้อตาฝ้าตาฟางอะไรต่างๆนะครับทีนี้ก็เลยลองซื้อมากินพอกินเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันจะดีขึ้นสายตาเราก็จะมองอะไรชัดเจนขึ้นเพราะว่ากลางวันนี้ปกติแล้วจะแพ้แสงพระอาทิตย์เมื่อได้เจอตัวนี้แล้วเนี่ยทานเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลยนะเดี๋ยวนี้มองอะไรก็ค่อนข้างจะแจ่มใสเป็นโรคเกี่ยวกับสายตานะสายตาท่านอาจจะฝ้าฟางเหมือนกับผมเนี้ยนะครับก็อยากจะแนะนำให้ลองทาน D-Contact ดูนะครับว่าไว้วางใจได้ว่างั้นนะ
ดิฉันชื่อนางน้ำอบชื่นเชย ตามันฝ้ามัว ไปรักษามาสองปีแล้ว หมอว่าเป็นต้อกระจก ก็รักษาทั่วไปมันก็ไม่ดีขึ้น มันก็ฝ้าเหมือนเก่า ก็เบื่อแล้ว ท้อแท้กับชีวิต ไปรักษาทั่วก็ไม่ดี ถอดแว่นไม่ได้เลยต้องใส่แว่นตลอด เพราะมันมองไม่เห็นก็มีเพื่อนบ้านก็มาแนะนำให้กินก็กินไปก็รู้สึก ทีแรกมันก็ ตามันก็เป็นน้ำตาแฉะๆออกมาก็ไม่นึกอยากจะกินต่อแล้วตอนนี้กินไปกินไปมันก็อาทิตย์สองอาทิตย์มันก็ดีขึ้น แล้วก็กินเรื่อยไปเออตาก็แจ่มขึ้นก็อยากจะกินต่อต่อไปอยากให้ทางบ้านมากินเหมือนดิฉันมันเปลี่ยนชีวิตฉันดีจริงๆ
D-Contact อาหารเสริมสำหรับดวงตา